สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องสัประยุทธ์ทะลุฟ้าดำเนินมาถึงเล่มที่ 28 ในบทที่ 14 นะครับความเดิมจากตอนที่แล้วเซียวเหยียนของเราก็ได้ของ ลึกลับบรรพกาลมาทำให้เพิ่มพลังจิตวิญญาณนะครับและเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่ 14 ก่อนการทดสอบ สถานที่ทดสอบ5ตระกูลใหญ่อยู่ในอาคารใหญ่หลังหนึ่งกลางเมืองเซินต้านเขตในการทดสอบทุกครั้งที่ผ่านมาล้วนจัดขึ้นที่นี่และผู้จัดสร้างดูแลสถานที่แห่งนี้ก็คือหอคอยโอสถ จากจุดนี้แสดงให้เห็นว่าหอคอยโอสถให้ความสำคัญต่อการทดสอบ5ตระกูลใหญ่ปานใด การทดสอบนี้กลับมิได้ดำเนินการลับเฉพาะแต่เปิดเผยต่อสาธารณชนกลุ่มอิทธิพลที่มีคุณสมบัติเข้าร่วมล้วนจะเร่งรุดมาที่นี่ก่อนเริ่มการทดสอบ ตำแหน่งของ5ตระกูลใหญ่ล้วนถูกผู้คนนับไม่ถ้วนจับจ้องตลอดเวลาเพราะใครๆก็ทราบนี่คือทางลัดของการได้รับตำแหน่งในหอคอยโอสถ ขอเพียงปีนป่ายขึ้นไปบนไม้ใหญ่อย่างหอคอยโอสถต้นนี้ได้ชื่อเสียงของกลุ่มอิทธิพลนั้นๆย่อมจะแพร่ขยายรวดเร็วชั่วคืน บรรดา5ตระกูลใหญ่เวลานี้ฐานะของตระกูลเย่ง่อนแง่นที่สุดหากคราวนี้ทดสอบไม่ผ่านก็จะเสียตำแหน่งหนึ่งใน5ตระกูลใหญ่ในทันทีและเมื่อใดตระกูลเย่หลุดจากตำแหน่งนี้กลุ่มอิทธิพลอื่นๆที่จับจ้องตาเป็นมันก็จะตะครุบโดยพลันด้วยเหตุนี้กลุ่มอิทธิพลมากมายที่ใคร่จะรับตำแหน่งในหอคอยโอสถต่างให้ความสนใจต่อการทดสอบ5ตระกูลใหญ่นี้ ขณะพวกเซียวเหยียนติดตามเย่จงมาถึงเบื้องหน้าอาคารที่โอ่อ่าอลังการหลังนั้นกลับพบว่าที่นี่มีผู้คนเนืองแน่นแต่แรกแล้วระหว่างนั้นยังมีกลุ่มคนที่มองปราดเดียวก็ทราบว่าฐานะไม่ธรรมดาเดินผ่านด่านรักษาการแน่นหนาหน้าประตูเข้าสู่ภายในอาคารอย่างไร้อุปสรรค ไปเถอะ เย่จงมองดูอาคารหลังนั้นกำปั้นในแขนเสื้อสั่นเทาเล็กน้อยสถานที่แห่งนี้ประทับอยู่ในความทรงจำของเขาอย่างลึกซึ้งเพราะการทดสอบแต่ละครั้งล้วนนำมาซึ่งความอัปยศแก่เขาอย่างลึกล้ำ จบคำเย่จงเดินนำไปที่ประตูทางเข้าพวกเซียวเหยียนติดตามด้านหลัง กลุ่มของเย่จงเดินออกจากฝูงชนฉับพลันเรียกความสนใจของผู้คนโดยรอบอย่างรวดเร็วยามนั้นสายตาแต่ละคู่มุ่งมองมาแต่ขณะที่พวกเขาแลเห็นตราประจำตระกูลบนอกเสื้อพวกเย่จงเสียงซุบซิบพลันดังระงมดูนั่นคนของตระกูลเย่วะ <laughs> ถ้าคราวนี้ยังพลาดอีกเกรงว่าตระกูลเย่คงหลุดจาก5ตระกูลใหญ่ปราศจากผู้หนุนหลังอย่างหอคอยโอสถวันเวลาถัดจากนี้ ตระกูลเย่ต้องลำบากแน่นอน จริงด้วยจริงด้วยตระกูลเย่ในอดีตน่าเกรงขามปานใดบรรดาห้าตระกูลใหญ่ก็มีแต่กระดูกตระกูลต้านที่เทียบชั้นได้เสียดายที่บัดนี้ตกต่ำวายุวารีหมุนเวียนเปลี่ยนสลับโลกนี้หามีสิ่งใดยั่งยืนไม่ ได้ยินเสียงซุบซิบเหล่านั้นในตาเย่จงทอประกายซึมเศร้าตระกูลเย่ตกต่ำถึงขั้นนี้คือความสะเทือนใจสูงสุดสำหรับเขาอย่างไม่ต้องสงสัยเพื่อกอบกู้ตระกูลเย่เขาอุทิศทุ่มเททุกสิ่งที่มีเวลานี้ยิ่งฝากความหวังทั้งหมดไว้กับเซียวเหยียนหากครานี้พ่ายแพ้อีกตระกูลเย่คงจบสิ้นจริงๆภายใต้สายตาจับจ้องของฝูงชนกลุ่มของเย่จงมาถึงประตูทางเข้าอย่างราบรื่นยามรักษาการแน่นขนาดตรงปากประตูชำเลืองตราประจำตระกูลเย่บนอกเสื้อในแววตามีรอยเยาะจางๆความล้มเหลวหลายปีติดต่อกันของตระกูลเย่คือความอัปยศอดสูที่ยากจะลบล้างโดยแท้ แต่ถึงแม้ในใจจะเหยียดหยามตระกูลเย่กลับหามีสักคนที่กล้าสร้างความลำบากใจเพียงโบกมืออย่างขอไปทีจากนั้นเบี่ยงกายหลีกทางพลางตะโกนเข้าด้านในเสียงดังลั่น ตระกูลเย่มาถึงแล้ว เย่จงสีหน้าไร้ความรู้สึกราวกับมิได้สังเกตเห็นท่าทีหมิ่นแคลนของยามรักษาการเหล่านั้นเดินนำเซียวเหยียนเข้าสู่ด้านในก่อนหายลับจากครรลองสายตาผู้คน เข้าสู่โถงใหญ่แสงโคมนวลตาสาดทอขณะแสงโคมส่องต้องเรือนกายเซียวเหยียนรู้สึกได้ถึงสารพัดแววตาพุ่งตรงมาเลือกตาขึ้นเบาๆเซียวเหยียนกวาดมองภายในโถงใหญ่นี้เวลานี้บนที่นั่งโดยรอบมีเงาคนนั่งอยู่ไม่น้อยที่น่าแปลกใจก็คือกลิ่นอายคนเหล่านี้ส่วนใหญ่ล้วนแกร่งกร้าวชัดเจนว่ามาจากกลุ่มอิทธิพลหรือตระกูลชั้นแนวหน้า สำหรับสายตาที่มองมารอบทิศทางเย่จงไม่แยแสนักเขารู้คนเหล่านี้ส่วนใหญ่หวังให้ตระกูลเย่อับปางเช่นนี้พวกเขาจะได้มีโอกาสแทนที่ ด้านหน้าสุดคือที่นั่งของสี่ตระกูลใหญ่ต้านเฉาไปและชิวเย่จงเดินนำเซียวเหยียนตรงไปที่นั่งของตระกูลเย่พลางบอกเบาๆพอฟังเซียวเหยียนมองไปยังทิศทางที่เย่จงบอกพบว่าที่นั่งด้านหน้าสุดมีแค่คนของสามตระกูลใหญ่เท่านั้นพินิจจากตราบนอกเสื้อหน้าเป็นคนของตระกูลต้านไปและชิว เส้นสายตาเซียวเหยียนหยุดนิ่งที่ตระกูลต้านซึ่งสงบเสงี่ยมที่สุดก่อนพลันอุทานดังเอ๊ะเพราะเขาเห็นสตรีอ่อนวัยรูปร่างเล็กบางคนหนึ่งในตระกูล คือสาวน้อยท่าทางพิลึกที่เคยเจอตอนไปทดสอบในหอคอยย่อยในวันนั้นขณะสายตาเซียวเหยียนนิ่งมองสาวน้อยคนนั้นฝ่ายหลังคล้ายรู้สึกได้จึงเหลียวหน้ามาหลังบรรจบสายตากับเซียวเหยียนกลับรีบผละไปในทันใดท่าทางคล้ายขัดเขินขาดกลัว ดารุณีน้อยคนนี้ไม่คุ้นหน้าแต่ยืนตรงนั้นได้คิดว่าคงมีฐานะไม่ต่ำต้อยในตระกูลต้าน สายตาเย่จงหยุดนิ่งบนร่างสตรีอ่อนวัยคนนั้นมุ่นคิ้วเล็กน้อยแล้วเลื่อนสายตามาทางบุรุษชุดครามด้านข้างของนางพลันสีหน้าแปรเปลี่ยนพึมพำว่า ต้านเสวียนคิดไม่ถึงเขาก็มาด้วยดูท่าการทดสอบครานี้ตระกูลต้านน่าจะให้เขาออกโลงกระมังเฮ้อ เห็นท่าทางวิปริตวิตกของเย่จงเซียวเหยียนมองตามสายตาเขาไปเพียงเห็นข้างกายสตรีอ่อนวัยคนนั้นบุรุษชุดครามรูปร่างสูงโปร่งคนหนึ่ง บุรุษหน้าตาหล่อเหลาดูดีหว่างคิ้วฉายแววนุ่มนวลเพียงแต่ความนุ่มนวลชนิดนี้ชัดเจนว่าเพียงมอบแก่สตรีอ่อนวัยที่อยู่ด้านข้างแต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นก็ทำให้บุรุษชุดครามผู้นี้แลดูสุภาพอ่อนโยน ต้านเสวียนเหรอเซียวเหยียนทวนชื่อนี้เบาๆพอดีกับบุรุษชุดครามคู่นั้นหันมาบรรจบสายตากับเซียวเหยียนก่อนส่งยิ้มบางๆเผยความเป็นมิตร คนผู้นี้มีพรสวรรค์ปรุงยาสูงล้ำต่อให้ทอดตาทั่วตระกูลต้านก็อยู่อันดับต้นๆเทียบกับเฉาต้านของตระกูลเฉาคนนั้นยังเหนือกว่ามากในบรรดาคนตระกูลเฉาคนที่เหนือกว่าต้านเสวียนเกรงว่ามีแค่นางมารน้อยตระกูลเฉาคนนั้นคราวนี้ถ้าเขาออกโรงต้องติด3อันดับแรกแน่นอนได้ฟังเช่นนั้นเซียวเหยียนผงกศีรษะเนิบช้าขณะจะกล่าวคำกลับรู้สึกถึงสายตาเหยียบเย็นคู่หนึ่งยามนั้นเบือนหน้าเล็กน้อยพบว่าสายตาคู่นี้มาจากฝั่งที่นั่งของตระกูลไป บริเวณที่นั่งของตระกูลไปใหญ่เฒ่าที่ถูกเซียวเหยียนสั่งสอนไปยกหนึ่งวันนั้นกำลังถลึงตามองเขาอย่างขุ่นขึงท่าทางเจ็บแค้นอาฆาตนั้นคล้ายอยากจะกระโจนขย่ำเขาใจจะขาดสำหรับสายตาอาฆาตของนางเซียวเหยียนแซงทำเป็นไม่เห็นกวาดตามาที่ร่างบุรุษชุดขาวคนหนึ่งซึ่งนั่งหน้าอยู่หน้าสุดของตระกูลไปบุรุษคนนี้ตลอดทั้งร่างแผ่ซ่านกลิ่นอายเยือกจางๆสายตาดุเคร่งบันดาลให้ผู้คนไม่กล้าสบตา เขาก็คือคนที่โดดเด่นสูงสุดในรุ่นเยาว์ของตระกูลไปไปอิง เฮ้อตระกูลไปส่งเขาออกมาอย่างที่คิดจริงๆเห็นบุรุษชุดขาวสีหน้าดุเคร่งผู้นั้นเย่จงถอนใจเฮือกหนึ่งตระกูลไปไม่ยอมมอบโอกาสพลิกฟื้นแก่ตระกูลเย่ดังคาด เซียวเหยียนพยักหน้าเบาๆสบตากับไปอิงคนนั้นต่างเหยียดมุมปากเป็นรอยยิ้มเย็นชา ห่วงหลายคนสนทนาในที่สุดก็เดินมาถึงนั้นเป็นที่นั่งของตระกูลเย่ทุกคนแยกย้ายนั่งลงเทียบกับจำนวนคนที่แออัดของตระกูลอื่นพวกเขาทางนี้แลดูโหลงเหลงอย่างเห็นได้ชัด ต้านเสวียนกับไปอิงล้วนย่างเข้าระดับ7นานแล้วครั้งนี้ต้องเป็นคู่แข่งตัวฉกาจของเจ้าแน่ตระกูลชิวยังพอทำเนา แต่แค่นักปรุงโอสถระดับ7ขั้นต้นคนหนึ่งยังไม่อันตรายเท่าไหร่แต่ กล่าวถึงตรงนี้เย่จงมองไปที่ตั้งตระกูลเฉายามนี้ตระกูลที่กำลังสดใสในแดนโอสถกลับยังไม่มีใครมาถึง ตระกูลเฉาคราวนี้จะส่งใครมาเฉาต้านเหรอเซียวเหยียนทราบถึงความกังวลใจของเย่จงจึงกระซิบถาม ตระกูลเฉามี3คนได้ชื่อว่าเป็นเสาหลักในอนาคตของตระกูลในจำนวนนั้นมีเฉาอิงนางมารน้อยที่เป็นที่หนึ่งเฉาต้านอยู่ท้ายสุดเหนือจากเขาขึ้นไปยังมีอีกคนที่ชื่อเฉาชิวเฉาชิวคนนี้มีพรสวรรค์ไม่ด้อยกว่าเฉาต้านแต่นิสัยกลับสุขุมกว่าเฉาต้านมากหลังจากโตเต็มวัยก็ออกไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์นอกบ้านหลังกลับมาอีกทีหลังจากนั้น7ปีกลายเป็นนักปรุงโอสถระดับ7เรียบร้อยแล้วเท่าที่ข้าประเมินตอนนี้เขาน่าจะถึงระดับ7ขั้นกลางเฉาต้านคราวก่อนพ่ายแพ้ให้แก่เจ้าคราวนี้ตระกูลเฉาน่าจะส่งเฉาชิวออกโรงแล้วเย่จงวิเคราะห์เซียวเหยียนพยักหน้าเบาๆตระกูลเฉามีอัจฉริยะไม่น้อยจริงๆสามารถมีชื่อเสียงปานนี้ก็ไม่ใช่ไม่มีเหตุผลอย่างน้อยเทียบกับพวกเขาตระกูลเย่ยังห่างชั้นอีกไกล ตระกูลเฉามาถึงขณะเซียวเหยียนลำพึงในใจพลันมีเสียงตะโกนดังลั่นจากด้านนอกขณะเสียงตะโกนดังขึ้นในโถงใหญ่เกิดความเคลื่อนไหวเช่นกันหลายคนซึ่งเดิมที่นั่งนิ่งต่างพากันพลุนพลันลุกขึ้นยืนใบหน้าปริมปีด้วยรอยยิ้มฐานะของตระกูลเฉาทุกวันนี้สามารถทำให้พวกเขาต้องพินอบพิเทาเอาใจเซียวเหยียนเหลียวหน้าไปสายตาเพ่งมองที่ประตูทางเข้าตรงนั้นบานประตูค่อยๆปิดสนิทนั้นค่อยๆเปิดออกตามด้วยเงาร่างอ่อนช้อยงดงามเยื่องกลายออกมาจากเงามืด เมื่อเงาร่างอ่อนช้อยงดงามที่เดินพ้นเงามืดปรากฏขึ้นใต้แสงโคมบรรยากาศในโถงใหญ่เกิดความชะงักงันในพริบตาสตรีเรืองร่างสูงระหงสวมชุดกระโปรงสีดำทั้งตัวแต่ในรูปเป็นสีแดงนะครับในมังงะนะสะท้อนบุคลิกเย็นชาถือดีผิวพรรณผุดผาดปานหิมะเรือนผมคอเคลียไหล่งามดวงหน้าผอมเพรียวกับหมดจดเป็นพิเศษประหนึ่งเครื่องเคลือบก็มิปานให้ความรู้สึกน่าทนุถนอมสตรียืนอยู่ปากประตูสายตาเชิดขึ้นในดวงตาเรียวยาวฉายแววเกียจคร้านสะท้อนความย้อยหยดลำไหล ห้วงขณะหลายคนที่โถงใหญ่กำลังเคลิบคล้อยกับความหยดย้อยของนางค่อยๆสตรีนางนั้นค่อยๆเม้มปากเป็นเส้นโค้งบางๆและพริบตาที่เส้นโค้งกระดกขึ้นดวงหน้าผอมเพรียวทว่าหยดย้อยนั้นกลับแพรวๆด้วยกลิ่นอายเจ้าเล่ห์แสนกล สตรีมองในห้องโถงช้าๆใครก็ตามที่ถูกสายตานางกวาดผ่านต่างร้อนวาบในทรวงด้วยความซาบซ่านละคนผวาจริตจัก้านของสตรีนางนี้ช่างเย้ายวนพราวเสน่ห์แต่เหนือความเย้ายวนนั้นยังมีความสะพรึงกลัวที่ลึกล้ำถึงกระดูก ชื่อเสียงของสตรีนางนี้ทุกคนในโถงไม่มีใครไม่รู้จักนางมารตระกูลเฉาเฉาอิงหนึ่งในผู้ชิงตำแหน่งผู้ทรงอิทธิพลแห่งหอคอยโอสถในอนาคตชื่อเสียงแรกอาจไม่กึกก้องนักแต่ชื่อเสียงถัดมากลับเพียงพอทำให้ผู้คนนับไม่ถ้วนเทิดทูนนางอย่างดังเทพเจ้า ผู้ทรงอิทธิพลแห่งหอคอยโอสถตำแหน่งที่ทรงเกียรติบนมหาพิภพผืนนี้ไม่ว่าผู้ใดนั่งอยู่ตรงนั้นล้วนจะรู้สึกได้ถึงรสชาติแท้จริงของคำว่าอำนาจล้นฟ้าหอคอยโอสถดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในใจนักปรุงโอสถทั้งมหาพิภพถึงขั้นสามารถกล่าวโดยไม่เกรงใจผู้ทรงอิทธิพลแห่งหอคอยโอสถก็คือผู้นำทางจิตวิญญาณของนักปรุงโอสถทั่วล่าพลังปลุกระดมของหอคอยโอสถไม่มีอันใดให้คลานแคลงและพลังปลุกระดมชนิดนี้กลับขึ้นอยู่กับความนึกคิดของผู้ทรงอิทธิพลแห่งหอคอยโอสถ เฉาอิงเป็นอัจฉริยะที่เด่นล้ำสูงสุดตั้งแต่มีตระกูลเฉาเป็นต้นมาและศิษย์เอกของ1 ใน 3ผู้ทรงอิทธิพลแห่งหอคอยโอสถตามพัฒนาการของนางเวลานี้100 ปีให้หลังมีความเป็นไปได้ที่จะกลายเป็นผู้ชิงตำแหน่งผู้ทรงอิทธิพลหอคอยโอสถถึงขั้นยังอาจตัดทอนจำนวนรายชื่อผู้ท้าชิงอื่นๆและถึงตอนนั้นนางก็จะกลายเป็นผู้ทรงอิทธิพลหญิงคนแรกของหอคอยโอสถ สำหรับสตรีที่ประสบความสำเร็จสูงเช่นนี้วงแสงบาดตาเหนือศีรษะนางเพียงพอทำให้ฝูงชนโถงใหญ่ต้องแหงนคอมองสตรีนั้นกวาดตาแช่มช้ากลับไม่ได้หยุดนิ่งบนร่างผู้ใดเพียงกวาดผ่านจนถึงที่นั่งของตระกูลต้านแน่นอนสายตาของนางไม่ได้แลมองต้านเสวียนที่สุภาพอ่อนโยนนั้นแต่เป็นสาวน้อยท่าทางขลาดอายด้านข้างความรู้สึกได้ถึงสายตาของเฉาอิงสาวน้อยคนนั้นเลิกคิ้วนิดหนึ่งปะทะสายตากับฝ่ายแรกเล็กน้อยแล้วผละออกอย่างฉับไวเห็นเช่นนั้นบนหน้าเฉาอิงปรากฏรอยยิ้มพริ้มเพราขึ้นเยื่องกายแผ่วเบาไปทางที่นั่งตระกูลเฉาด้านหลังนางกลุ่มคนตระกูลเฉาตามติดและในกลุ่มนี้เซียวเหยียนนับว่าแลเห็นคนคุ้นเคยผู้หนึ่งแล้วไม่ใช่ใครก็คือเฉาต้าน เฉาต้านยามนี้กำลังตามเฉาอิงกระชั้นชิดสายตาลุบต่ำค่อยๆชำเลืองเงาอรชรด้านหน้าเป็นระยะในแววตามีความรักใคร่เทิดทูนซุกซ่อนลึกล้ำเซียวเหยียนเลื่อนสายตาจากบนล่างเฉาต้านไปที่บุรุษร่างกำยำคนหนึ่งด้านข้างคนนี้มีคิ้วเข้มสีหน้าเคร่งครัดให้ความรู้สึกเข้มงวดดุดันเขาเป็นบุรุษหนึ่งเดียวของตระกูลเฉาที่ยืนอยู่เบื้องหลังเฉาอิงโดยปราศจากความกดดันแม้แต่น้อย คนผู้นี้คงเป็นเฉาชิวกระมังเซียวเหยียนถอนสายตากลับมาช้าๆสามคนนี้นับแต่เป็นตัวแทนความแข็งแกร่งของรุ่นเยาว์ตระกูลเฉาแน่นอนสำหรับเฉาอิงเกรงว่าต่อให้เป็นรุ่นอาวุโสตระกูลเฉายังมีราศีหม่นหมองเมื่ออยู่เบื้องหน้านางนางมาระดับนี้ไม่ใช่คนทั่วไปจะเทียบเทียมได้จริงๆกลุ่มคนตระกูลเฉานำโดยเฉาอิงตรงดิ่งไปยังที่นั่งตระกูลเฉาท่ามกลางสายตาจับจ้องทั่วโถงขณะก้าวผ่านที่นั่งตระกูลต้านเฉาอิงชะลอฝีเท้าเล็กน้อยหันมาจ้องมองสาวน้อยอ่อนแอคนนั้นยิ้มหวานพลางกล่าวน้องต้านเฉินไม่เจอเสียนาน สำหรับคำทักทายของเฉาอิงสาวน้อยที่ถูกเรียกว่าต้านเฉินเพียงพยักหน้าเบาๆไม่ได้กล่าวคำนึกไม่ถึงครั้งนี้เจ้าก็มาด้วยคงเพราะงานชุมนุมโอสถกระมัง <laughs> ตระกูลต้านลงทุนไม่เบาหรืออยากจะคว้าตำแหน่งชนะเลิศครั้งนี้ไปครองเฉาอิงป้องปากหัวเราะเบาๆภายใต้ท่วงท่าเย่อหยิ่งถือดีของเฉาอิงนั้นต้านเฉินกลับคล้ายทารกคนหนึ่งไร้ซึ่งคารมที่จะลับฝีปากกับนางแม้แต่น้อย พี่เฉาอิงกล่าวล้อเล่นแล้วผู้ชนะเลิศงานชุมนุมโอสถคราวนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากท่านคนอื่นๆหามีคุณสมบัติเช่นนั้น ต้านเสวียนด้านข้างเฉาอิง ต้านเฉินเย้มยิ้มพลางกล่าว เจ้านี่ปากหวานดีแต่อย่าคิดว่าข้าจะหลงละเลงเพราะเหตุนี้ สำหรับคำพูดนั้นเฉาอิงไม่ตอบรับไม่ปฏิเสธดวงตาคู่งามจับจ้อง แต่ข้าอยากรู้อย่างยิ่ง2 ปีไม่เจอเจ้าเก่งกว่าเดิมกว่าปีนั้นเท่าใดเขตแดนนั้นไม่รู้เจ้าเหยียบย่างเต็มเท้าแล้วหรือไม่ ขณะพูดถึงเรื่องปรุงโอสถต้านเฉินคล้ายเปลี่ยนเป็นคนละคนปราศจากท่าทางอ่อนแอเช่นปกติดวงตาจ้องเขม็งเฉาอิงกล่าวว่าข้าก็อยากรู้เช่นกัน สำหรับท่าทางที่เปลี่ยนไปของต้านเฉินนั้นเฉาอิงกลับไม่แปลกใจเพียงพยักหน้ายิ้มยิ้มแล้วสะบัดแขนเสื้อหมุนตัวเดินไปยังที่นั่งตระกูลเฉาระหว่างเดินผ่านที่นั่งตระกูลเย่ไม่ได้หยุดเท้าแม้แต่นิดเดียวแต่ตรงดิ่งไปยังที่นั่งแล้วทรุดนั่งบนเก้าอี้แถวหน้าสุด เฉาอิงไม่เหลือบแลตระกูลเย่เฉาต้านกลับหยุดเท้ากระทันหันยิ้มเย็นให้เซียวเหยียนกล่าวว่านึกไม่ถึงเจ้ายังอยากสอดมือเรื่องนี้ด้วยเซียวเหยียนเหลือบตาขึ้นยิ้มยิ้มแต่ไม่สนใจท่าทีไม่ยีระของเซียวเหยียนทำให้เฉาต้านในดวงตาวาวโรดขณะจะแค่นเสียงบุรุษร่างกำยำด้านข้างกลับยื่นมือออกมาขวางไว้ชำเลืองเซียวเหยียนอย่างฉืดชาแวบหนึ่ง ไปเถอะมาเอะอะเสียงดังแถวนี้เสียมารยาทพอฟังเฉาต้านแม้ขัดใจหากก็พยักหน้าจากนั้นแค่นเสียงดังฮือเดินเข้าที่นั่งตระกูลเฉา เจ้าก็คือเซียวเหยียนข้าได้ยินเฉาต้านพูดถึงบุรุษจับจ้องเซียวเหยียนขณะกล่าวเสียงเรียบเซียวเหยียนพินิจบุรุษร่างบึกบึนตรงหน้าจากภายนอกยากที่จะมองออกว่าฝ่ายนั้นเป็นนักปรุงโอสถชั้นสูงคนหนึ่งแต่คนผู้นี้เหมือนกับที่เย่จงบอกคือสุขุมกว่าเฉาต้านอย่างเห็นได้ชัด เฉาชิวหนึ่งในสามอัจฉริยะตระกูลเฉาชื่อเสียงลือลั่นเซียวเหยียนยิ้มกล่าว อัจฉริยะที่ว่านั่นกลับไม่ใช่คนจำพวกเดียวกับข้าเฉาชิวจ้องหน้าเซียวเหยียนจากนั้นชำเลืองพวกเย่จงด้านข้างแวบหนึ่ง ฝีมือเจ้าไม่เลวแต่ใครจะกอบกู้ตระกูลเย่คงลำบากหวังว่าเจ้าอย่าได้ฉุดตัวเองลงบ่อโคลนเลย ขอบคุณที่เตือนเซียวเหยียนกล่าวยิ้มยิ้มเฉาชิวพยักหน้าไม่ยินดีกล่าวมากความกลับหมุนตัวเดินเข้าที่นั่งตระกูลเฉา หมอนี่ไม่ใช่คนสมองตื้อและไม่มุทะลุอย่างเฉาต้านจริงๆเซียวเหยียนมองดูเงาหลังเฉาชิว ยืดเอวบิดขี้เกียจพลางพึมพำเบาๆอันที่จริงพรสวรรค์ปรุงยาของเฉาชิวไม่ได้ดีไปกว่าเฉาต้านแต่ความสำเร็จของเขากลับสูงกว่าเฉาต้านเย่จงพยักหน้ากล่าวเสียงสะท้อนใจคนผู้นี้จิตใจมุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวตระกูลเฉามีเขากับเฉาอิงนับว่าโชคดีจริงๆพี่ใหญ่ท่านพูดอะไรกับมันวันนี้ท่านต้องแค่แค้นให้ข้า แค่อย่าให้หมอนั่นเข้าสู่สามอันดับแรกได้ตระกูลเย่ก็สิ้นหวังแล้วเฉาต้านมองเฉาชิวที่นั่งอยู่ข้างๆพลางกล่าวน้ำเสียงไม่พอใจ เฉาชิวเหลือบมองเขาแวบหนึ่งกล่าวเสียงชืดชา คนผู้นี้ไม่ธรรมดาสามารถเอาชนะเจ้าได้ข้ากลับไม่แปลกใจคราวนี้เขาอาจเข้าสู่สามอันดับแรกจริงๆก็เป็นได้ เป็นนักปรุงยาระดับ7ขั้นกลางเช่นกันบรรลุระดับนี้ด้วยอายุเท่านี้หนำซ้ำดูแล้วไม่วางก้ามอวดเบ่งเหมือนเด็กหนุ่มทั่วไปแสดงว่าจิตใจไม่เลวการทดสอบครั้งนี้ถ้าเขาติดสามอันดับแรกได้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก เฉาอิงที่นั่งอยู่หน้าสุดมือขาวผ่องคลึงเม็ดยากลมกลึงในมือเล่นได้ยินบทสนทนาของทั้งสองจึงเอ่ยขึ้นลอยๆโดยไม่ได้หันหน้ามา พอฟังเฉาต้านยิ่งฉุนเฉียวคล้ายไม่พอใจที่สองคนนี้ยกย่องเซียวเหยียนปานนั้นแต่เขาไม่กล้าต่อว่าเฉาอิงฉะนั้นได้แต่กลืนวาจาลงคอไป หลังคนตระกูลเฉาประจำที่แผ่นพื้นในโถงใหญ่กลับเริ่มสั่นไหวที่นั่งของห้าตระกูลใหญ่เคลื่อนถอยไปทางด้านหลังตามด้วยกึ่งกลางโถงปรากฏสนามโล่งกว้างผืนหนึ่ง ขณะสนามกว้างปรากฏผู้สูงวัยผมขาวท่าทางกระชุ่มกระชวยคนหนึ่งก้าวเนิบออกมาก่อนหยุดลงตรงกึ่งกลางสนามสายตากวาดมองโดยรอบยิ้มกล่าวว่า ในเมื่อห้าตระกูลใหญ่มาคบกันแล้ว เช่นนั้นเราผู้เฒ่าจะไม่พูดมากอีก การทดสอบครั้งนี้ข้าเป็นผู้ดำเนินการเช่นเดิม ทุกท่านคงไม่มีความเห็นกระมัง <laughs> ผู้เสือเสริงด้วยตำแหน่งของท่านในหอคอยโอสถยังมีผู้ใดกล้าเคลือบแคลง เผชิญเสียงหัวเราะของผู้สูงวัยผมขาวในโถงใหญ่มีเพียงเฉาอิงหัวเราะพลางกล่าวตอบฐานะของผู้สูงวัยผมขาวถือว่าค่อนข้างสูงสำหรับพวกคนส่วนใหญ่ในที่นี้ ผู้เฒ่าท่านนี้มีนามว่าเฉินเย่าเป็นหนึ่งใน8ผู้อาวุโสใหญ่ของหอคอยโอสถมีอำนาจสูงมากนับเป็นระดับสูงที่แท้จริงของหอคอยโอสถก็ว่าได้เย่จงกระซิบบอกข้างหูเซียวเหยียนเซียวเหยียนพยักหน้าขณะผู้สูงวัยผมขาวคนนี้ปรากฏตัวเขารู้สึกได้ถึงแรงคุกคามชนิดหนึ่งจางๆและแรงคุกคามชนิดนี้ยังมาจากส่วนลึกของจิตวิญญาณฉะนั้นเขาทราบว่าผู้สูงวัยผมขาวไม่ใช่บุคคลธรรมดาเด็ดขาด แม่สาวน้อยไม่ต้องมาประจบเอาใจข้าข้าอายุปูนนี้แล้วแบกรับไม่ไหวผู้สูงวัยผมขาวแย้มยิ้มจากนั้นกรอกตามองโดยรอบได้เวลาแล้วผู้เข้ารับการทดสอบของห้าตระกูลใหญ่ลงสนามเถอะ สิ้นเสียงผู้สูงวัยผมขาวเสียงกระซิบกระซาบในโถงใหญ่พลันเงียบลงเซียวเหยียนสูดหายใจเบาๆกำปั้นในแขนเสื้อบีบแน่นพอหันหน้ามามองกลับเห็นเพียงแววตึงเครียดและจดจ่อในดวงตาเย่จงกับซินลัน พี่เซียวเหยียนสู้เขามองดูใบหน้าจริงจังของซินลันนั้นเซียวเหยียนผุดรอยยิ้มความฮึกเหิมปะทุในใจจากนั้นลุกขึ้นยืนช้าๆในที่สุดก็จะเริ่มแล้วเซียวเหยียนสามารถกอบกู้สถานการณ์ล่อแร่ของตระกูลเย่ได้หรือไม่วันนี้จะได้รู้กันเอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่15นะครับแหมมันก็เล่นตัวกันหน่อยนะแบบยืดเยื้อเหลือเกินจะปรุงก็ไม่ปรุงสักทีแล้วโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายครับ
刀不破入世之魔，我只是朱砂点。曾经的奚落和嘲讽，因异国蔓延，无争无言无边。